Bluetooth mode. Audio input.
รัฐคำหล่อใจหรือน้องจักรจันทร์นะคะ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ค่ะ ก็ต้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ อาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 ค่ะนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะคะ ที่ร้านสภากาแฟรวยพันล้านค่ะนะคะ เราก็มาจิบกาแฟนะคะ แชร์เคล็ดลับความสำเร็จกันนะคะ แล้วก็จิบกาแฟนะคะ แชร์ความรู้นะคะ เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาจิบกาแฟกันร้อนๆ ใครชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ใครอยากจะเติมรสชาติแบบไหนท่านก็เติมด้วยใจของท่านได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ที่ร้านสภากาแฟรวยพันล้านนะคะ เราก็เป็นร้านที่เกี่ยวกับ Ox CASH ค่ะ บางท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีท่านมหาเศรษฐีทั้งหมด 82 ท่านแล้วนะคะ ที่ทยอยกันเข้ามานะคะ ใครที่มีเพื่อนสมาชิกค่ะนะคะ ท่านสามารถส่งลิงก์นะคะ ไปให้เพื่อนของท่านได้เลยนะคะ ว่ามาฟังความรู้เกี่ยวกับ Ox CASH นะคะ แล้ว Ox CASH คืออะไรนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบค่ะ แต่บางท่านก็อาจจะทราบแล้วเพราะว่าติดตามใช่ไหมคะ ติดตามแล้วก็ฟังกันทุกวันเลยนะคะ ค่ะ Ox CASH ก็คือแพลตฟอร์มนะคะ เครือข่ายของเหรียญดิจิตอลค่ะ ซึ่งใช้เหรียญ TRX ในการทำธุรกรรมนะคะ เป็นธุรกิจเส้นตรงการเงินค่ะ ที่ไร้ตัวกลางนะคะ ซึ่ง Ox CASH ก็มีสัญญาอัจฉริยะค่ะ ที่เราเรียกกันว่า Smart Contract นี่แหละค่ะนะคะ ทำงานแบบอัตโนมัติค่ะ และ Ox CASH ยังรันอยู่บนเทคโนโลยี บล็อกเชนค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงไม่เสี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็มีความยุติธรรมค่ะ รับรายได้แบบ 100% นะคะ ค่ะ เราทำงานกันเราก็ไม่เคยได้รับรายได้แบบ 100% ใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ที่ Ox CASH ของเราค่ะ รับรายได้ 100% ค่ะ ใครขยันทำนะคะ ใครขยันขายระบบเยอะก็รับเงินเยอะค่ะ ทำไปเถอะรวยแน่ไม่ต้องถามค่ะ มีคำตอบที่ตัวท่านเพียรพยายามค่ะ พันปันล้านงดงามมีความสุขเอ่ยค่ะ วันนี้ในวันอาทิตย์นี้เราก็มีความสุขกันใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:10 น.แล้วนะคะ น้องจักรก็จะมี สาระความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็อยากมีเรื่องราวของ นิทานนะคะ มาให้